พี่ต่อยได้บอลนะครับ กล้องผมซูมไม่ได้ครับซูมเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวภาพจะเบลอเพราะว่าเลนส์ผมเสียเขายิงไกล
เรียบร้อย
ได้แล้วครับจานแขม 2-0 นะครับ สวยสดจริงๆลูกนี้ยิงไกล
สวยมาก
ทางซ้าย เอาละหลุดแล้ว ยังไง เรียบร้อยครับลูกนี้ลุดได้แอสซิสต์นะครับแล้วผู้ที่ยิงเข้าไปก็เป็นพี่ลินนะครับ 3-0 นะครับ
ถึงไหนแล้วอ่ะ เล่นได้เขาก็เล่นกันอยู่เนี่ย
นี่ครับ 72 นะครับ 72 อะไรมาเร็วๆสิครับ
ก็คิดดูเลยประธานยังมา
มาเร็วๆมาเร็วๆ
อะไรอ่ะมึงไม่มาได้ไง
<laughs> 3-0 แล้ว 3-0 ทุ่มนะครับ เวทีสยามได้ทุ่มเข้ามาใน บอลแม่ไม่ถึง พี่ไก่ไหลคืนมาพี่ไก่ได้บอลอีกทีนึง พี่ไก่ไหลมาขวา พี่ไก่ยิง โอ้โห สวยครับลูกนี้ พี่ไก่ กึ่งยิงกึ่งผ่านไปข้างหน้านะครับแล้วมีตัวโฉบเข้ามามงเข้าไปนะครับ3-2เห็นไหมพี่ไก่มงตั้งกลับไปยังได้อยู่นะครับ ข้างในไปให้พี่ไก่พี่ไก่เบิ้ลกลับมาให้ ข้างหลังเอาลุด ยังไง 3-3 ครับแม่ VIP สวนสยามมาใน quarter 2นี่มาพร้อมกับฝนจริงๆนะฮะ โอ้เมื่อกี้ ต้องขอโทษขอโพยกันเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อกี้ กล้องผมเกิด น็อกไปดื้อๆนะฮะ ไอจังหวะที่น็อกไปนี่เมื่อกี้ ลิเวอร์พูลของเรานะครับ ก็ยิงประตูขึ้นนำไป 4-3 นะฮะจากเอ็มนะฮะยิงนอกกรอบเขตโทษ สวยเลยทีเดียว ยังไม่เป่านะครับ โอเค หมดเวลาการแข่งขัน quarter 2นะครับ ลิเวอร์พูลแฟนคลับนำ VIP สวนสยามไป 4-3 นะฮะตรงนี้ก็พักเบรก quarter 2กันก่อน จะยิง จนได้ครับเอาจนได้5-3นะครับ Liverpool Thailand Fanclub ขึ้นนำ โอกาสนี่ 7-8 ครั้งนะฮะ เอาพี่แอมยังไง เอาเข้าจนได้พี่แอม นี้ กองหลัง VIP สวนสยามนะครับต่อบอลกันพลาดนะครับก็เลยเจอฉก หน้าปากประตูแล้ว ไหลกลับเข้าไปให้พี่แหยมซึ่งยืนคนเดียวอยู่หน้าปากประตูครับ พลิกตัวจิ้มบอลเข้าไป
สองยิงได้แล้วนะ เจ็บอ่ะ ยิงแล้ว
ยิงแล้ว
ล้มขาเลย
ลิ้นได้ง้างเต็มตีน
ยิงบ้างดิระวังระวังระวัง ยิงบ้างดิ
จินได้บอล ไหลกลับเข้าไปข้างใน ได้ยิงไหมได้เอาจนได้ครับเบอร์9นะครับ ลินแฮตทริกเมื่อคืนนะไม่ดีมั้ง <laughs> ถึงมาโอ้ ลูกนี้ถึงพี่ต่อยจนได้ครับ 8-3 นะครับ เมื่อกี้นี่พี่ต่อยยิงแฮตทริกประตูที่3ของตัวเองไปนะครับและเป็นประตูที่9ให้กับ Liverpool Thailand Fanclub นะครับ
ก็หนักที่เขาหน่อยในเกมก็ขอนะครับเล่นกันเพื่อ สังคมชายแล้วก็พวกเรา ฉันมิตรฉันเพื่อนนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ